งานกับช่องเจ็ดบ้านหลังเดิมที่อบอุ่นที่เคยรักเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองอย่างที่บอกก็รู้สึกดีอะค่ะ รู้สึกว่า ทีมงานก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี แล้วก็ บทที่ได้รับเนี่ยก็ได้รับจากคนเขียนคนเดิมที่เคยเล่นจนเป็นละครอมตะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ รู้สึก อบอุ่นรวมๆแล้วอบอุ่นดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาก็ต้องขอขอบคุณ Media Studio ด้วยที่แบบ ดึงน้ำผึ้งกลับมาช่องเจ็ด
ที่พูดถึงตอนนั้นมนต์รัก
<laughs>
เล่าถึง
โอ
moment นั้น้
เลยโอ้โห
ตอน
มันเป็นตำนานนั่นน่ะ
ก็คือในตอนนั้นพี่พึ่งดังมาก
อืม
น้องๆรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักแต่จริงๆในตอนนั้นเราเป็นนางเอกที่ดังมากจำ moment ในตอนนั้นเป็นยังไง
moment ในตอนที่เล่นมนต์รักลูกทุ่งแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เราอิ่มตัวเลยอะค่ะ คือ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากจะ เดินหน้าตะเกียกตะกายไปสูงกว่านี้หรืออะไรกว่านี้แล้ว เพราะว่าสิ่งที่ เป็นผลตอบรับจากละครเนี่ย มันทำให้อยู่ดีๆเราก็แบบติดขึ้นลมบนไปเลย มันเหมือน พอแล้ว ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นเมื่ออายุประมาณ17 17 18ค่ะ
ทำไมตอนนั้นในวัยนั้นพี่น้ำผึ้งถึงรู้สึกว่าเฮ้ยอิ่มตัวทั้งๆที่มันเป็นจังหวะที่
มันเหมือนกับละครดังมากจนกระทั่งมันพลิก วันนี้เป็นคนคนหนึ่งอีกวันหนึ่ง กลายเป็นแบบน้ำผึ้งณัฐริกาธรรมปรีดานันท์ซึ่งเป็น นางเอกเบอร์หนึ่งอะไรไปซึ่งเราก็งงไปเลยอะค่ะ
คือตั้งตัวไม่ทัน
ตั้งตัวไม่ทันแต่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าที่เราเข้าวงการมาเนี่ยเรารอวันนี้ไม่ใช่หรอแต่วันนี้มันมาถึงเร็วจังเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อิ่มตัวตั้งแต่มนต์รักลูกทุ่งเลย
ใช่อิ่มตัวเลยแต่ว่าเรื่องต่อๆมาเนี่ยเราก็เลยเล่นเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการจะดังหรือไม่ได้ต้องการอะไรเหล่านั้นแล้วแต่ว่าเราต้องการจะ ฝึกฝีมือเรามากกว่ามันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ได้บทยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แต่จนถึงวันนั้นจนถึงวันนี้เราก็ยังเห็นพี่น้ำผึ้งยืนระยะในวงการ
ยืนระยะ
<laughs> ยืนยาว
<laughs> ยืนยาว
ได้เห็นผลงาน อยู่ตลอด
ๆใช่ค่ะก็ รู้สึกว่าจะไม่ออกด้วยนะท่าทางจะไม่ออกนะ เพราะว่าก็ตกหลุมรักการแสดงไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราแสดงเนี่ย มันได้ปลดปล่อย ความสามารถปลดปล่อย จิตวิญญาณของตัวละครซึ่งมันเหมือนงานศิลปะอะค่ะที่เรา เอามาบรรเลงให้คนดูได้ชิมได้ชมกันแล้ว แล้วมันก็เป็นสิ่งที่งดงามแล้วก็รวมถึงว่าในละครแต่ละเรื่องเขาก็จะมี คุณค่าของเขาเราก็ได้มอบคุณค่าเหล่านั้นเนี่ยให้กับคนดูให้กับสังคมด้วยก็เป็นอะไรที่ตกหลุมรักการแสดงตรงนี้
วงการบันเทิงในยุคก่อนกับในยุคนี้ค่ะมันแตกต่างกัน
ค่ะ โอ้วงการบันเทิงในยุคก่อนกับในยุคนี้ ต่างกันเหรอคะ ก็ในยุคก่อน จะเหมือน ดาราจะอยู่ดังนานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะถ้าดังก็ดังเป็นคนๆไปเลยแล้วก็ดังกันยาวๆเป็นแบบเป็น10ปีเป็น20ปีแต่ว่าสมัยนี้เหมือนแบบดังเร็วแต่ว่ามีคนขึ้นมาดังใหม่ ซ้ำๆกัน
ไปไว
ดังเร็วแต่สั้นดังเร็วแต่สั้นแต่ดังมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แตกต่างกันตรงนี้ก็เห็นชัดเหมือนกัน
อย่างการทำงานหามรุ่งหามค่ำสมัยนั้นกับตอนนี้
สมัยนั้นโอ้โห สมัยนั้นนี่
อะไรโหดกว่า
ยุคนั้นโหดกว่าเยอะคือกล้องหรือว่า อุปกรณ์ทางการถ่ายทำเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ทันสมัยไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเรา อยู่ดึกๆเราก็ต้องเล่นในป่าจริงๆเราก็ต้องนอนกับพื้นนอนกับ เสื่อแล้วก็ไฟก็จะสาดเข้ามาที่หน้าเราแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ล้ามากแต่ว่ามันเป็นการฝึกความอดทน พอผ่านยุคนั้นมาได้พอมายุคนี้โอ้โห
ยิ้มเลยจ้ะ
โอ้โหเด็กยุคนี้เธอแบบสบายเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างที่บอกว่าพอพูดถึงพี่ผึ้งผู้กำกับผู้จัดก็อยากได้แบบบทที่ยากถ้าพูดถึงยากการใช้ inner ต้องเป็นพี่ผึ้งเลย
ค่ะค่ะ
รู้สึกไงว่าแบบแฟนคาดหวังว่าถ้าเป็นบทที่มันต้องใช้ inner ต้องเป็นพี่ผึ้ง
ก็รู้สึก ภูมิใจนะคะที่เวลาที่มีใคร นึกถึงแต่บทยากๆเนี่ย <laughs> ก็จะให้น้ำผึ้งบทง่ายๆไม่เคยได้แล้วไม่มีมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็แสดงถึงว่าเขาเห็นศักยภาพในตัวเราแต่เราเองเนี่ยก็ต้องทำให้คุ้มค่าที่เขามองเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยละครเรื่องเมืองแก้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พิสูจน์ความสามารถของน้ำผึ้งคือในตอนแรกๆเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบบทอาจจะเข้มข้นประมาณหนึ่งแต่ตอนหลังเนี่ยมันขยี้หัวใจเลยค่ะแล้วมันก็นิ่งแล้วมันก็ลึกแล้วมันก็ spoil ไม่ได้
จะจบแล้วนะอีกนิดนึงจะจบแล้ว
spoil ไม่ได้แล้ว
ยุคนี้คือดา แล้วก็ไม่ได้มีอาชีพเดียวก็มีธุรกิจด้วย
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่ามีธุรกิจ
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ เอาจิวเวลรี่ที่สะสมไว้นะคะ ก็มีจิวเวลรี่หินอะไรอย่างเงี้ยก็มาเป็นคอลเลกชันหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับ Aroma Therapy เป็น Natrika Health and Beauty ซึ่งก็จะมีลายเป็นแบบว่าลาย Aroma Therapy ลายเป็นแป้งพัฟลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังจะ launch ออกมาเรื่อยๆ เป็น Natrika Health and Beauty ก็สามารถจะติดต่อได้ทางไลน์ Natrika Official ค่ะ
อันนี้คือเป็นธุรกิจที่ตั้งใจทำยังไงคะหรือว่าเป็น
ตั้งใจทำแต่ว่า
ความชอบหรือว่าอะไรที่อยากทำ
ตั้งใจทำด้วยความชอบด้วยที่เราอยู่ในสายแบบ เราก็แต่งหน้า beauty อะไรของเราอยู่แล้ว แล้ว Aroma Therapy เราก็ทำในส่วนของผู้ป่วยมะเร็งกล่องเสียงระยะสุดท้ายไม่ใช่ระยะสุดท้ายขอโทษ ในส่วนของผู้ป่วยมะเร็งกล่องเสียง แล้วเขาก็ได้กลิ่นขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่เขาไม่ได้กลิ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจ เป็นความภูมิใจที่เราได้ทำออกมา จะบอกว่าทำแล้วได้กำไรหรือเปล่า ไม่ได้กำไร แต่ทำเพื่อที่จะได้ทำ
เป็นความชอบล้วน
เป็นความชอบเป็น passion ค่ะ แล้วก็เป็นรู้สึกจะเป็นคุณค่าในชีวิตน่ะ
ก็คือเหมือนได้ช่วย
ได้ช่วยคนอื่นได้ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกมีความสุขผ่านกลิ่นที่เราสรรสร้าง รังสรรค์มาค่ะ
แสดงว่าพี่น้ำผึ้งก็ศึกษามาเลยใช่ไหมคะพี่
มา
ศึกษามานานแล้วค่ะเป็น10 ปีแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ตอนนั้นก็ทำร่วมกับโรงพยาบาลคณะแพทย์โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น ซึ่งถ้ามีเวลาก็จะได้ไปอีกทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปลี่ยนกลิ่นใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วกลิ่นนั้นก็ถูกบันทึกสูตรในโรงพยาบาล พร้อมที่จะส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรอย่างงี้
แต่ว่าในเรื่องของการแสดงพี่น้ำผึ้งก็จะไม่ทิ้งใช่ไหมคะ
การแสดงไม่ทิ้งค่ะ ไม่ทิ้งทำธุรกิจแล้วก็ยังไม่ทิ้งการแสดงนะยังติดต่อมาได้นะ
อ่า ก็เรียกว่าทำควบคู่กันไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณมากค่ะ